4 ปีนักษัตรที่งานอดิเรกพาคุณเปลี่ยนชีวิตนะครับ อาจจะไม่ใช่งานประจำต่อไปนะ บอกเลยว่างานอดิเรกนี้พาคุณเปลี่ยนชีวิตได้มาวันนี้อาจารย์แบงค์เล่าให้ฟังนะครับ ผมอาจารย์แบงค์ผู้อยู่เบื้องหลังนักธุรกิจกว่า 10,000 รายนะครับ ประสบการณ์กว่า 10 ปี พร้อมดูแลคุณแน่นอนนะฮะต้องบอกเลยว่าเรื่องของธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่หลายคนทำงานประจำแต่ตอนนี้งานเสริมของคุณ อาชีพอิสระของคุณอาจจะพาคุณพลิกชีวิตได้ เริ่มกันที่นักษัตรแรกนะครับ นั่นคือนักษัตรขานครับ ขานเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องชื่อเสียงนะครับ มีจะมาแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังทำตอนนี้นะ พยายามออกสื่อออกอะไรเยอะๆแล้วจะดี นักษัตรที่2นะครับ ได้แก่นักษัตรวอกครับ นักษัตรวอกเนี่ยจะมีโอกาสโดดเด่นทางออนไลน์ครับ ออนไลน์คือทำอะไรขึ้นไปมีคนสนใจให้ความการยอมรับอะไรอย่างนี้นะฮะ ถือว่าค่อนข้างดี นักษัตรที่3นะครับ นั่นคือรากาครับรากาเนี่ยจะโดดเด่นจากการพูดครับ อาจจะเป็นการไลฟ์สดหรืออะไรที่ทำแซมนะฮะ ไม่ได้ทำหลักเนี่ยจะพาคุณพลิกชีวิตได้ นักษัตรสุดท้ายนะครับ นักษัตรฉลูครับฉลูได้จากการลงทุนครับ ได้จากการต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ บอกเลยว่าสี่นักษัตรนี้รวยจริง รวยได้พลิกชีวิตจากงานอดิเรกแน่นอน แล้วคุณล่ะมีงานอดิเรกหรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่มีทักหาผมได้เลย ผมช่วยดูแลคุณได้ครับ